ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมจำได้ไหม อี พี ที่แล้ว ที่ผมมาขอโชคขอลาภศาลปู่ตาโพใหญ่ณจุดตรงฝั่งนั้นใช่ไหมเนี่ยที่ที่เป็นต้นต้นใหญ่ๆนะ อ่าที่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แต่มาแต่มา อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ผมถ่ายคลิปคลิปตรงนั้นแล้วนะก็คือแยกแยะแต่ละคลิปไปนะ ผมก็เลยขี่รถมา ผมขี่รถมาเรื่อยๆเลาะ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 จากตรงนั้นมาเลาะมาเรื่อยเลาะมาเรื่อยเลาะมาเรื่อยจนมาถึงทางโค้งตรงนี้ แล้วมาถึงตรงนี้ ที่ผมบอกว่าตรงนี้ใช่ศาลไหม ใช่จริงๆนะครับทุกท่านนะ พอผมลงจากรถปุ๊บผมมาเห็นปุ๊บ ทุกท่านเอ้ยผมโคตรขนลุกเลย จริงๆไม่ได้ขนลุกปวดท้องนะ ผมขนลุกหัวสู้เลยเนี่ย ขนหัวลุกสู้เลย นะครับทุกท่าน ผมคิดว่า เหมือนมีอะไรโดนจิตโดนใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อะไรให้ผมต้องอยากมาที่นี่อีกผมไม่รู้เหมือนกัน นะครับ กับรถคันนี้ด้วย นะครับผม โอ้โหทุกท่าน เออ เหมือนอะไรมีโดนจิตโดนใจไหมผมดูตรงนี้ เออ อันนี้สร้างกระฮัก มีหอดกระเป๋า ผมต้องสำรวจดูให้ให้รอบครอบนะครับ สถานที่ตรงนี้ นี่ อันนี้อะไรเนี่ยแก้ว กระเป๋า เออ มีเงินบ่ล่ะเรื่องใดเนี่ย มีของผิดกฎหมายบ่ มีหอดขอบพระ เออกระจกเอาบ่มีหยังศาลหม่องนี้บ่มีหยังเนาะ แต่ว่า ผมไม่เห็นตรงนี้ครับผมทุกท่าน นี่ครับ ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวผมจะจับขึ้นนะผมจะถ่ายอย่างนี้ให้ดูก่อน ทุกท่านเอ้ยท่านดูเอา นี่ครับ อือหือ เจ้าเบิ้ง นะครับ แล้วอีกตรงนึงครับ นี่ครับผมทุกท่าน อือหือทุกท่านเอ้ย ข้อหักเลย ไม่แน่ครับผมทุกท่านเหมือนพ่นโดนจิตโดนใจให้ผมมาหา เพิ่นจะให้โชคให้ลาภผมแน่ให้โชคให้ลาภทุกท่านแน่ถ้าเราเอาท่านขึ้น นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาท่านขึ้นแน่นอน นะครับผมนะนี่ครับประมาณนี้เลย นะครับผม โอ้โหทุกท่านเอ้ย นะครับ ผู้เดียวไม่เห็นกระปูยังสี่เนาะ เออ นะครับ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับทุกท่านนะ นี่ก็จะมียายนะครับมีหญ้าตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับทุกท่าน เรามาขอโชคขอลาภกัน นะครับ อันนี้มันเป็นอะไรท่านผู้ชมแผ่นยันเหรอ แผ่นยันเก่าใช่ไหมเนี่ย ฮะ ผมผมจำได้มันมันมันเป็นอักขระยันเก่า นะครับ อืม เอา ไม่มีอะไรนะครับทุกท่านนะนี่ มีแผ่นยันตรงนี้ จานนี้ครับมี มีอะไรไหม ไม่มีเนาะโอเค นะครับเดี๋ยวเราดูดูแผ่นยันก่อน อ่า แผ่นยันเก่านะครับทุกท่านนะ โอ้โหทีแรกผมว่าจะไม่มานะทีแรกนะ อ่า ทีแรกผมว่าจะไม่มา อ่ะหัวตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาขอกันเลยนะครับ ตรงนั้นคืออะไร ผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่ายังไง นี่ข้างบนท่านผู้ชมเหมือนเหมือนหัวลือฤาษีเนาะ คล้ายๆประมาณนั้นเลย นะครับ อ่ามาทุกท่าน ผมขอ อันดับแรกนะ อืม ขอปัดตรงนี้ก่อนปัดฐานมันก่อน อืม อ่า อืม นะครับมา ขอจับท่านขึ้นก่อนนะ มาข้างบนนี้เลย มา เดี๋ยวปู่เพิ่นจะให้โชคเอง อ่า ตรงนี้ก่อน มา อย่าไว้ตรงนี้เนาะ มา โอ้ทุกท่าน มานะครับ โอ้โหปู่เอ้ย อืม นี่ครับผม นี่ครับ โทษทีนะครับ ขอพอปิดแฟลชก่อน นี่ครับ อืม นี่ครับทุกท่าน โอ้ยเนาะ ท่านผู้ชมเลย มา เดี๋ยวเราก็จะได้ มากราบมาไหว้ขอโชคขอลาภกันนะครับ อ่าโอเคไหมทุกท่าน นะครับขอให้โชคดีครับผมนะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องกันครับผมนะ นี่ครับทุกท่าน ใครที่เห็นคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปเลยขอให้โชคดีกันทุกๆท่านขอให้สมหวังดังปรารถนากันทุกๆคน นะครับที่เห็นในคลิปคลิปนี้นะครับขอให้ปู่จงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ติดตามนะครับดูคลิปปู่ที่นี่นะครับขอให้โชคดีกันทุกคนเลย นะครับผมเด้อขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันเด้อกดไลค์กดแชร์เลยนะครับทุกท่านนะคลิปนี้นะครับ โอ้ท่านผู้ชมสุดจริงครับ อ่า นะครับ ผมไม่รู้ว่า ศาลปู่ชื่ออะไรเหมือนกัน ก็อยู่ตรงริมหนองน้ำเหมือนกันทุกท่าน ผมจะเรียกว่าปู่ฤาษี ก็ได้ครับผมนะครับใช่ไหมเพื่อนเหมือนปู่ปู่ฤาษีใช่ไหมทุกท่านว่า อ่า ผมก็เตรียมของชุดมาไหว้ท่านผู้ชมอืม เหมือนเดิมครับ ซี เอ็ม ซี เลขทูบครับ ลองดูครับทุกท่าน ไม่ลองไม่รู้ครับ อ่า มาขอโชคแบบมาขอลาภแบบนี้เห็นเราเอาปู่ขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อนให้โชคมุ้งเจ้าแน่นอน ปังแน่นอนครับผมทุกท่านถ้าเจอแบบนี้นะครับ ปังแน่นอนครับผม โอ้ยปูเอ้ยขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อปูเด้อถือสามตัวตรงลงจากปูนะ งวดงวดนี้เด้อปูเด้อเออ เอาตรงๆเด้อปูเด้อสาธุเออ มาทุกท่านมา เออ นะครับทุกท่านบอกกล่าวได้เลยครับผม บอกกล่าวได้เลยนะขอปู่ได้เลย นะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาศาสตร์มาทุกท่านนะ ไม่ได้เอาศาสตร์มามัด หวายกันแบบนี้เลย นะครับเอา ซี เอ็ม ซี ตรงนี้เลย นะครับ โอ้ทุกท่านขอขนลุก อีหลี ขนลุกค่ะขนลุกแน่ นะครับ อ่ะมาน้ำแดงมี มา เปิดให้ปูเพิ่นกิน แล้วคอยคอยว่าเพิ่นเพิ่นอยู่บางนี้โดนแล้วที่คอยไปคอยจับเพิ่นขึ้น อ่า เพิ่นอยู่โดนแล้ว มีเอาเอ็มร้อยไหมเพิ่นพร้อม อืม เดี๋ยวคอยเบิ้งฝาเหล็กเอ็มร้อยน้ำนี่มื้อนี้อยากเบิ้ง อยากดูฝาเหล็กเอ็มร้อยอยู่ อืม อ่ะเอาย้ายมาทางผีดีกว่าเนาะ โอเคครับ แป๊บนึงนะครับทุกท่านนะ มาผู้เดียว ต้องเฮ็ดผู้เดียว สถานที่ตรงนี้มันมีที่มาที่ไปนะ ที่ผมจะบังเอิญเจอเจอศาลปู่ ปู่ตาโพใหญ่แล้วก็มาเจอศาลปู่ตรงนี้ ที่แรกผมนึกว่ามันเป็นเถียงนานะที่แรกตรงเนี้ย อืม จริงๆผมนึกว่ามันเป็นเถียงนา อ่ะ ขนมทองหยิบทองหยอดความ ชม มาให้ปู่ได้กิน เนาะ เข้ามาไหว้เพิ่นเพิ่นให้ใจได้กินเพิ่นก็ได้ให้โชคลาภเฮา โอ้ตรงนี้เป็นเป็นที่รกร้างมากนะครับทุกท่านนะที่แรกผมผมนึกว่าเป็นเถียงนาจริงๆอันอันอันนี้อันนี้คือเรื่องจริง นะครับ อ่า ขอจุดเลขธูปก่อนนะครับ อ่า นะครับไหว้กันเห็นๆกับทุกท่านนะ เรามาขอกันเห็นเลย ที่ตรงนี้เลยนะครับ อืม ดีนะขอเอาไฟฟูมา เดี๋ยวผมขอจุดนะทุกท่านบอกกล่าวเลยนะครับ ปู่เอ้ยผมขอวางตรงนี้เลยทุกท่านนะ อ่า นี่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าแรกๆมันอาจจะไม่สะดวกหน่อยนะทุกท่านนะมันไม่มีอะไรวาง นะครับ บอกกล่าวไปเราเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่าทุกท่านครับ เดี๋ยวบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับทุกท่านนะ กับศาลปู่ ตาฤาษีครับใช่ไหม ท่านผู้ชมจะจะให้ผมเรียกยังไงอ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูก นะครับ เออ เดี๋ยวนะ มันมีต้นอะไรใหญ่ๆตรงนี้ มันมีต้นมะขามครับผมต้นมะขามใหญ่ครับณจุดตรงนี้เลย นะครับ ผมตั้งว่าปู่ฤาษีเรืองฤทธิ์ครับ ปู่ฤาษีเรืองฤทธิ์ครับผมนะครับอ่ะ เอาเลยครับผม อ้าวสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ฤาษีเรืองฤทธิ์ ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมนะปู่เด้อ ลูกหลานได้มาทายถ้ำหม่องปู่ตาต้นโพใหญ่ และลูกหลานเห็นปู่พอดี ลูกหลานบ่คิดว่าหม่องนี้อาจจะเป็นศาลปู่ บ่คิดว่าจะเป็นปู่อีหลีลูกหลานคิดว่าเป็นเถียงนา มื้อนี้ปู่ลูกหลานได้มาจับปู่ขึ้นมา หาปู่มีของอยากของกินมาให้ปู่ ปู่อยากได้บ้านหลังไหมบ่ ลูกหลานสิพา เอฟ ซี มาเฮ็ดให้ อ่า ปู่อยากได้หยัง มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่โดยการเขย่าเซียมซีและจุดเลขธูป ลูกหลานที่ซ่องฝาเอ็มร้อยน้ำเด้อปู่เด้อ กายเพิ่นได้เข้าสามตัวตรงๆนะปู่เด้องวดงวดนี้นะปู่เด้อ ของงวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะปู่เด้อ ลูกหลานปู่สุขุทุกคนที่เพิ่นเบิ่งปู่อยู่ตอนนี้ หวังว่าปู่สิให้โชคให้ลาภลูกหลานปู่ปู่สุขุทุกคนนะปู่เด้ออ่าเพิ่นสิได้มีแนวอยากแนวกินมาให้มีแนวไม่เฮ็ดเฮียนให้ปู่งามๆเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเด้อปู่เด้ออ่า นะครับทุกท่าน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า ผมขอ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมนะเป็นแจกัน นะครับ มา เซียมซีก่อนครับผม โอเคไหม มาเซียมซีครับเดี๋ยวมาเขย่าต่อหน้าปู่เลยครับผมทุกท่านนะ อ่ะ ปู่เอ้ยลูกหลานสิมาเขย่าเซียมซีเด้อปู่เด้อเอาตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุปู่เอ้ย นั่นลดแล้วครับผม หมายแรกครับผม ได้มา หมายเลข เจ็ดครับ หมายเลขเป็นเลขเจ็ดนะ อ่ะหมายที่สองนะปูเด้อ หมายที่สองครับผม หมายที่สองครับได้มาโอ้ยเดี๋ยว ได้มาหมายเลขสองครับ เจ็ดสองครับ อ่ะหมายที่สามนะปูเด้อ หมายที่สามครับผมได้มาแล้วครับผม นะครับ เออเอ้ย ก้มไหล หมายที่สามได้มาหมายเลข แปดครับ เจ็ดสองแปด หรือหนึ่งสองแปดครับ ขอบพระคุณครับผมนะครับขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดีกันสุขุสุขคน นะครับทุกท่านนะเพราะผมไม่ได้เอาเสือเอาศาสตร์มาข้อที่ว่า นะครับทุกท่านอ่า ก็ เดี๋ยวมารอ เลขทูบเนาะให้ใหม่เมื่อตะก่อนเลขทูบมันยังไม่ได้ใหม่เมื่อจ่อยมูเจ้าว่า เดี๋ยวคอยสิล่องคอยสิล้นเบิ่งเด้อ อ่า มันต้องล้นนะท่านผู้ชม ไม่ล้นไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูอันนี้เลยเนี่ย ไฟมันลอย อ่า สองหาเนาะไฟมันลอยเนาะ อะไร ไฟเอ็มร้อยได้มา สามหนึ่งแปดครับผม หรือสามเจ็ดแปดนี่แหละ นะครับ โอเค ตามนั้นนะครับมา เดี๋ยวเอากล้องเนาะ มาดูเลขทูปกันดีกว่านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่กับศาลปู่ฤาษีเรืองฤทธิ์นะครับผมนะโอเคครับ อ่ามา มาเบิ่งกันเห็นๆเลย นะครับ ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม เลขทูบนะครับ ได้มาหมายเลขอย่างนี้ หกเก้าศูนย์ครับผมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับได้มาหมายเลขหกเก้าศูนย์นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงเฮงรวยรวยกันสุขูสุขคนนะครับ เลขธูปปู่ฤาษีเรืองฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นศาลใหม่นะครับ อ่าเจอครั้งแรกนะครับผมนะอ่าขอให้โชคดีกันสุขูสุขคนนะครับผมนะ โอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับเอาตามนั้นครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับทุกท่านนะ ก็ได้มาเห็นกันแล้วนี่เห็นปะทั้งมังหันทั้งหมดนี่ท่านผู้ชมพื้นที่เพิ่นเห็นปะ เนี่ยพื้นที่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย อ่า ทีแรกผมผมนึกว่าเป็นเถียงนาคนแบบที่นี่ นี่ขอยก็รถคันนี้มาเนาะอ่ามุกจากกับเบิ้งทะเบียนเอาโอเคนะครับทุกท่านนะ วันนี้ก็วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับกันคลิปคลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยกันสุขุทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเด้อเอาโอเคนะครับตามนี้แหละกะ ประมาณนี้แหละนะครับผมเนาะ ไม่ได้มีอย่างไรนะครับกับศาลปู่ฤาษีเรืองฤทธิ์ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงเฮงรวยรวยครับผมสวัสดีครับ